ผมเข้าใจในคำที่พระอาจารย์
ภาษา
สื่อออกมาแล้วก็สื่อเข้าไปถึงจิตของพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์อยากให้เข้าใจ
สื่อ ง่ายๆ
ครับผม
ธรรมะเรียบง่าย
อันนี้คือสิ่งที่สัมผัสได้ เพราะว่าคือมันออกมาจากการแสดงของพระอาจารย์
ใน 100% นี่วิชาการ20หลักการ20ประสบการณ์20
ครับ
คือปริยัติปฏิบัติเวทก็เทศนา
ครับผม
แล้วก็ออกมาแต่ถ้าเราเอาหลักหมดนี่มันไม่ถูกหลักหมดนะทีนี้
ครับ
คนที่ไปจับหลักก็หาว่าเราเทศไม่ถูกหลัก แต่ถ้าเราไปยึดกฎมันก็จะกดตัวเรา
ส่วนมากผมไม่ได้ยึดแบบนั้นผมจะยึดธรรมชาติเป็นหลัก
ความเป็นจริงใช่ไหม
ครับผม
สุขทุกข์มันไม่มีหลักนี่
ใช่ครับ
มันเกิดได้ตลอดมันไม่เที่ยงเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
เพราะว่าคือโดยส่วนใหญ่ผมก็จะไม่เหมือนพระอาจารย์ว่า จะไม่มีวันพระก็คือ
ตลอด
เกี่ยวตอนไหนได้ก็จะเกี่ยวอยู่ตลอด
ได้ดูจิตดูใจ
แล้วก็จะไม่มีพิธีศกเครื่องทรง ครับแต่ว่าจะใช้ความบริสุทธิ์ที่ว่าเรามีความตั้งใจเต็มใจบริสุทธิ์ใจกับพระพุทธเจ้า
<chuckles> ใช่
ตัวนี้เป็นตัวตั้งเลย แล้วก็จะเกี่ยวตลอดเพียงแต่ว่าเกี่ยวได้ขนาดไหนเท่าไหนก็เอาได้น้อยก็ช่าง
สะสมไป
ครับผม
ค่อยสะสมไป
อันนี้คือความตั้งใจที่ไม่กลับหน้ากลับหลัง
ใช่
ต่อพระพุทธองค์
ถูกต้อง
ตั้งแต่เด็กมาถึงว่าไม่เคยเข้าไปปฏิบัติธรรมที่ไหนก็แล้วแต่ว่าคือความเข้าใจกับความเชื่อ พระพุทธเจ้าเชื่ออย่างลงแบบ
ไม่หวั่นไหว
ไม่หวั่นไหวครับ
<chuckles> มีแต่จะขวนขวายให้คำของพ่อนี่ประจักษ์แจ้งไปเรื่อยๆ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 
ครับ แล้วผมจะมีลักษณะอย่างคือเวลาฟังธรรมนี่ จะฟังของเก่าขนาดไหนก็ฟังแล้วแนบแน่นฟังแล้วก็อยากฟังอีก
ใหม่เสมอ <chuckles>
ไม่ใช่ว่าอันนี้เคยฟังแล้วไม่ฟังอันนี้จะไม่ใช่ผม
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฟังแล้วมันเกิดความ
ตราตรึง
เข้าใจเกิดความแนบแน่นเกิดความ
ยิ่งฟังยิ่งตราตรึงไม่รู้ลืม
ครับ เกิดความสงบเยือกเย็นแบบที่ไม่เคยเป็น
ตราตรึงซาบซึ้งสงบเยือกเย็นแล้วก็เป็นสุข สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนี่แหละอานุภาพแห่งธรรม
ครับ ผมก็เลยว่าคือผมปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าปฏิบัติงูงูปลาปลา ไม่มีครูบาอาจารย์ แล้วก็ชอบนั่งสมาธิ
อืม
นั่งก็นั่งไม่มีครูบาอาจารย์อีกไม่เคยเข้าไปฟังที่ไหนครับ คือผมจะอยู่มาแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นคนที่ทำงานมาตลอด
อืม สาธุ
จนสมัยนี้เวลาผมนั่งภาวนานี่ แต่เกิดนั่งในป่าในเขาในหยังบางเทื่อมันมี เสียงเหมือนเสียงนี่กับ
เออ
ทำรูไป
เออ
บางเทื่อเสียงที่บ่พึงประสงค์เขาก็ ตัดง่ายๆคือเวลานั่งภาวนาก็ว่าเราจะต้องตายไม่วันไหนก็วันหนึ่งเหมือนสัตว์โลกทุกชีวิต
อืม ถูกต้อง
มันก็สิเกิดความเย็นมากตอนนี้ผมเพิ่งมาเจอประมาณเกือบ2 ปีนี่ว่า
อืม
ผมรู้สึกมันเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ลองมึงว่าเอ๊ะมัน จิตเฮามันตัวเฮามันดราม่าบ่นะครับ
เออ
ในขณะที่สมาธิผมก็จับเบิ่งได้ผมว่า แก้มนั้นมันปิติครับอาจารย์
อืม
มันมีความรู้สึกว่ามันหัวมันสิตายเนี่ยมันมีความยินดีมันมีความแบบเบิกบานสินะครับ
โอ้บ่หวั่นไหวแล้วเป็นผู้ไม่สะดุ้งกลัว
อันนี้ไม่ได้พูดแบบ
อืมเออ
ที่ว่าสิว่าพูดแบบอาหารแต่ว่าลองสัมผัสเบิ่งแล้วว่า
เออ
มันเข้าใจถึงความตายแต่ว่ามันไม่ได้ว่าเข้าใจลึกซึ้งแต่ว่ามันเป็นขึ้นมาแบบนี้จริงๆครับ
เออ อืม
ทุกครั้งผมก็ลองสอนภาวนานะครับ
เออ
มันก็สิมีความเย็นขึ้นมาเลยความเย็น
เออถูกต้อง
สงบแล้วก็มันมีความปีติมันฮู้ว่ามันสิตายนะครับ
ปุถุชนทั่วไปหน้าซีดชาจืดเบิ่งบ่เป็นน่ะนะถ้าพูดถึงความตายนะไม่อยากฟังแอนตี้ผลักออกแต่อริยชนแล้ว
ครับผม
เหมือนพูดเรื่องดอกไม้มันสวยงามไปเรื่อย
มันปีติมันยินดีแฮงครับ
เออ
แล้วก็รู้ว่าตายเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าแต่ว่าบ่ได้หมายความว่าสิเบื่อโลกหรือว่าสิแบบอิหยังกับตัวเองอิหยังประมาณ
เออ อืม ใช่ พระคุณเจ้าสารีบุตรบอกว่าเหมือนคนทำงาน รอรับเงินเดือน
ครับ
ไม่เร่งไม่รอไม่อยากคือทำไปเรื่อยๆ จนถึงเงินเดือนออกความตายก็เช่นเดียวกัน
ครับผม ครับ
ทำหน้าที่ ประกาศศาสนากิจวัตรดำเนินชีวิตไป
ครับ
เหมือนบุรุษรับเงินเดือนความตายไม่ผลักออกไม่ดูดเข้ามา
ครับ ผมก็อยู่ก็สวดมนต์เช้าแลงภาวนา สมาธิแต่จงกรมนี่เฮ็ดบ่ค่อยได้เพราะว่ามีหมอนรองเส้นทับเส้น
โอ้อันมาคือกันอันนี้กระดูกแตกหมอนรองแตกผ่าแล้ว
ก็ ครับผมแต่ว่าก็สิเฮ็ดแบบ เหมือนกับว่าถ้าว่าอัตโนมัติก็แม่นคือหมายถึงว่าถ้ามื้อใดเราสิบ่ได้สวดมนต์นี่เรามีความแบบว่า มัน
คือจั่งน้ำเปล่ามันต้องจิบไปเรื่อยๆร่างกายชุ่มชื้นน่ะนะ
ครับผม
มนต์นี่คือน้ำเปล่าคือยาคือน้ำบริสุทธิ์
ครับ
แต่เรามองข้าม
ครับ
แต่ร่างกายมันต้องการตลอด
มันมีความทำฮ้อนว่า
<laughs> ทั้งวัน เออ
มันสิต้องได้สวดมันจั่งสิแบบว่าอิหยังประมาณนี้นะครับ
บัดนี้ให้เข้าใจในบทสวดคำสวด เศรษฐีผู้เพิ่นนิมนต์พระมาสวดก็ให้พระคุณเจ้าสวดสติปัฏฐานสูตรเด้
ครับ
ที่เทวดาเอาราชรถมารับนั่น แล้วก็เข้าใจคำสวด ที่พระสวดสมัยก่อนเป็นบาลีเนาะเป็นภาษาที่เขาออกกันตอนนี้
ครับ ครับผม
ก็ซ้ำร้องสารพันให้ฟังง่ายๆเพิ่นเข้าใจซาบซึ้งในบทสวดเทวดาก็แซวๆกันสิมารับหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวก่อน เราฟังสวดมนต์อยู่พระบ่เห็นบ่ได้เกิดญาณนึกว่าบอกให้พระหยุดก็หยุด
ครับผม
แล้วข้าก็สวดไปอีกก็บอกให้หยุดอีกหอยเมื่อ <laughs> วัดท่อนเด้อว่าซั่นนะแปดรูป แท้จริงแล้วนั่นล่ะท
คีรับผม
นี้ว่า เฮ็ดจั่งใดเราสิเข้าใจบทสวดมนต์นั่นเป็นภาษาเราดึงออกมาใช้ได้
ครับ
ตอนนี้เราสวดมนต์เอาไว้ที่มนต์
ครับ
สวดได้เป็นภาษาจำได้ด้วยสัญญาแต่ไม่ได้ดึงมนต์ที่สวดมาเป็นปัญญา ใช้ในปัจจุบันเหมือนไปอ่านสูตรยาแต่ไม่นำมากิน
ครับ
ทำอย่างไรพุทธบริษัททั้งหลายจะนำบทที่สวดแต่ละสูตรเนี่ยออกมาใช้ในชีวิตจริง
ครับ
โดยไม่ต้องสวด แล้วมันจะยิ่งกว่าสวด
มันยังเฮ็ดบ่ได้เต็มที่ครับแบบว่าก็พยายาม
เนี่ยพระสงฆ์ต้องสื่อตรงนี้ให้โยมเข้าใจ
แม่นครับ ดีหลายครับ
อย่างปรายณสูตรนี่ขั้นเรามันก็เป็นนิทานไปเป็นไป
ครับ
ใครจะไปดึงไปเจาะ ประสบการณ์การปฏิบัติมันสิไปดึงออกมาบอกสู่ฟังให้เข้าใจได้
ครับผม
ตอนนี้เราเข้าใจปรายณสูตรแต่เราสวดไม่ได้
ครับ
ถ้าไปสอบก็ตกบาลีหมด
ครับ
แต่เราเข้าใจทุกลำดับนี่ผลมันอยู่ตรงนี้ธรรมะ
แต่ที่พระอาจารย์บอกมาแต่กี้แล้วมันก็จำลักษณะ
เป็นลำดับไปบ่
แม่นเป็นลำดับได้หมดเลยครับ
เป็น step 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 ไป
ครับผม
นี่ ภาษาความเข้าใจในสูตรนี่เด้แต่ว่าสวดมันเฮาสวดบ่ได้เด้อบาดหรือสวดได้มันก็สิม่วนไปอีกอย่างนึง
ครับ บ่ครับ ครับผม
มันจะเป็นคล้องจองเป็นสอดรับไปทำนองนั้นทำนองนี้ไปเด้
บ่เคยสวดแล้วก็บ่เคยฟังนะครับแต่ว่ามาฟังเว้าสเต็ปของพระอาจารย์นี่ก็คือเข้าใจแล้วว่า
บ่ ตรงกลาง
ความหมายตรงนี้
บ่ไปติดส่วนเจ้า <laughs> นั่นล่ะ
แม่นครับผม ให้วางความพอใจบ่พอใจออก
ออกเสียได้นั่นแหละ
ครับผม
คำว่านิพพานนี่คือหมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ
ครับผม
นี่คำจำกัดของอาจารย์เด้อ
ครับ
ผู้ใดแต่ว่าถึงนี่ต้อง เข้าใจประโยคนี้ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ3สเต็ป
ครับ
ผู้ละคนหมดสิ่งปรารถนาแต่บ่ทันดับสนิทมันยังเกิดอยู่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
มันยังมีส่วนเหลืออยู่นะแต่ถ้าได้3อย่างนี่เห็นบ่ละเอียดลึกซึ้งบ่ หมดสิ่งปรารถนาคือเบิดตัณหา 3เมื่อตัณหา3เบิดสมุทัยก็บ่เกิดบาดทุกข์ก็บ่เกิดนั่นมันก็เป็นมรรคไปที่บาด
ครับผม
เป็นสายนิโรธมาหั่นถ้าตัณหาเบิดมันก็เป็นสายทุกข์ที่บาด
ตัวดับมันบ่ทันดับสนิท
แน่ๆนี่ว่า
เพราะว่ามัน
ถ้าบ่ดับสนิทสิพร้อมสิเกิด
แม่นครับมันพร้อมสิเกิด
ภพยังมีอยู่ เรียกว่ากิเลส3อย่างเนาะวิติกมกิเลสอย่างหยาบระงับด้วยศีล
ครับ
ไม่ฆ่าใครแน่นอนแต่ก็ยังไม่พอใจอยู่อ้าวดับด้วยสมาธิปริยุทธานกิเลสแต่ว่าอนุสัยกิเลสนี่7อย่างนี่ตัวละเอียดนี่ต้องละด้วยวิปัสสนาญาณต้องมาดับตัวนี้จังสิบ่เกิด1
แม่น ครับ
2อาจสิมีดับแต่ว่าตัว3นี่ต้องญาณวิปัสสนา
ผมก็ว่าอยู่ว่าอนุสัยเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดับได้มันละเอียดเหลือเกิน
วิปัสสนาญาณ
แม่นครับ
สติปัฏฐาน4
ครับ
ถึงจะเข้าได้ที่สมาบัติ8ก็ยังดับไม่ได้
ครับผม
กายไปต้องเอาสมาบัติพลังสมาธิมาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐาน4 แต่มาดับผัสสะทั้งสองนี่คือเก่าดอกมาอยู่นี่
ครับ ครับ
เพิ่นดับผัสสะหยาบแต่เพิ่นเอาจิตไปผัสสะในละเอียด
ครับ
คือยินดีในฌาน
ครับ
สุขในฌานมันยังเป็นผัสสะที่ละเอียดอยู่นะเป็นมโนผัสสะ
แม่นครับครับผม
นะมันต้องไปดับตัวอีกเทื่อนึงต้องบ่ยินดีในฌานตรงนั้นก็เป็นญาณบาดฌานนี่ส่งไปฮอดพรหมโลก20ชั้น 84,000 ปี 4,000 กัปพุ้นล่ะสูงสุด
ครับ
แต่ว่าญาณนี่ไปนิพพานฌานไปพรหม ญาณไปนิพพาน
ครับ
มีแต่ในพุทธศาสนาอภิธรรมยอดธรรมก็มีในพุทธศาสนาอันอื่นมีคำสอนไปสวรรค์ทำบุญไปปกตินั่งฌานปกติแต่ยังไม่มีธรรมอันยิ่งคืออภิธรรมที่ไปจำแนกให้อัตตาตัวตนมันสลายไป
ครับ ครับ
ศาสนาอื่นมีฌานมีนั่งสมาธิไป ได้สมาบัติไปพรหมโลกมีฤทธิ์เดชแต่พุทธศาสนามีญาณ วิปัสสนาวิสาขะ7 ขวบได้ญาณโสดาบัน
ครับ
บรรลุด้วยญาณฟังอนุปุพพิกถา5นั่งสมาธิพระท่านเป็นเลยเล็กน้อย7 ขวบ พระท่านหูเรื่องสมาธิแต่ว่ามีสมาธิในความดีที่สั่งสมมาและความปรารถนา
ครับ
ไปฟังเทศน์พระศาสดาก็เทศน์ให้ฟังก็ตั้งใจฟังเข้าใจในคำเทศน์5อย่างนั่นน่ะ
ครับ
ทานสวรรค์ โทษของสวรรค์เนกขัมมะการออกจากกามทานศีลสวรรค์โทษของสวรรค์การออกจากกามเข้าใจเป็นลำดับไป โอ้ให้ทานไปสวรรค์บ่มีศีลก็ลงมาอีกมีโอกาสตกนรกอีกแล้วสิเที่ยวเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนี่มันก็ยังเสี่ยงอยู่
ครับ
เนกขัมมะการข่มอารมณ์นี่มีสูงกว่าทานก็ออกจากกามลำดับไปเนี่ยนะก็จังได้โสดาบันเป็นความเข้าใจตามอันดับ
ครับ ครับ
นี่ล่ะถ้าเฮาเฮ็ดถูกต้อง
แต่ว่าผมมองว่าถ้าผมเป็นคนโทสะจริตเนาะจริงอยู่ว่านั่งสมาธิมาตลอดแต่ว่าก็นั่งมันก็สนุกตอนนั่งมันออกมา
<chuckles>
คือกิเลสมันก็ยังหนาอยู่คือเก่าเหมือนพระอาจารย์ว่าตะกี้ว่ามันต้องใช้วิปัสสนาญาณ
ไประงับ 1 2ตัวที่ 3แฮ่งฟุ้งแรง
ครับผม ครับ
เออ
ก็มาพิจารณาอยู่ว่าเป็นคนโทสะจริตเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ได้ดีตรงที่ว่าคือตามรู้เอาเพราะว่าแต่ก่อนแฮ่งแต่บ่ได้ตามรู้เลยครับ
เออ มีแต่เรียนนำ
บางแม่นครับบางเทื่อ
วิ่งตามแล้วก็ไปเป็น
เครียดคนเครียดอยู่ตั้งหลายมื้อเป็นเดือนก็มีครับ
เออ <chuckles>
แต่ซุมื้อนี้คือมันรู้เร็วแล้วมันก็ตัดเร็วแต่ว่ามันก็ยังเป็นโทสะที่แรงอยู่ซี้นะครับ
อืม
ผมก็ว่าโอ้ผมว่ามันแนวมันสะสมมาหลายเนาะครับเนาะ
หลายภพหลายชาติ
ครับ มันเหมือนกับเอาหินทับไว้พอเอาหินออกหญ้ามันก็ขึ้นมาสินะครับ
แม่น
ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะครับ
เราอาจสิเพิ่งรู้ แต่ดีแล้วที่เราได้รู้ ถือว่ามีจุดเริ่มต้น
ครับ
เมื่อมีการเริ่มต้นก็เส้นชัยก็เกิดขึ้น
ผม
ถึงจะห่างไกลก็เป็น
ก็พยายามตามรอยพระศาสดานี่นะครับ
เพียรใช้คำว่าเพียรบัด
ครับผม
แต่พยายามยังอยู่ไกล แต่ถ้าว่าเพียรนี่
เพียรเนาะครับ
แม่น เพราะว่า
<chuckles>
พยายามนี่ยังอาจจะมี <chuckles>
ใช้คำเว้าผิด <chuckles>
ฝืนนิดๆ แต่ถ้าเพียรนี่คือพร้อมสปีด ถ้ารถก็น้ำมันเต็มถังคนขับพร้อม สตาร์ตเหยียบคันเร่งไปเลยนะ
ต้องตั้งใจใหม่เนาะครับ
แต่พยายามหาน้ำมันเติมก่อนเด้อ คันมีน้ำมันก็สิไปอยู่ดอกหั้นนะ <chuckles>
<chuckles>
เพียรแล้วก็เพียรในชีวิตปกติเรานี่แหละ
ครับผม
ตั้งแต่ตื่นขึ้นฮอดนอนหลับยืนเดินนั่งนอน ตลอด 24 อาจารย์นั่งรถอยู่ไปอยู่ไปหยัง
ครับ
เพียรตลอดรู้ตลอด
ครับ
แล้วก็เป็นอินทรีย์สังวรศีลบาด มีสติขัดอยู่ในใจเราตลอดเลย บ่ว่าสิไปไสก็ตามสติตามรักษาเรา ศีลทุกข้อคือสติ
ครับ
ระลึกได้
ผมเชื่อ
สมาธิก็ตามมา
ผมเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าแรงเพราะว่าตอนนี้ผมมาฟังพระอาจารย์นี่แฮ่งแต่คือแสดงออกมาเป็นธรรมชาติบัดทีนี้ผมเองนี่ผมอยู่กับเฮ็ดงานบริษัทใหญ่ๆมานี่
อืม
คือที่ผ่านมานี่มันเห็นมันทุกอย่างนะครับ
เออ <chuckles>
บัดทีนี้เจ้าของนี่บัดนี้พอมาถึงตอนนี้เห็นความบ่ดีของเจ้าของ
อืม
ที่ผ่านมานี่ว่ามันบ่ดีมาจั่งใด
บัณฑิตเห็นโทษ นั่นน่ะ ใช่แล้วที่ผ่านมาเห็นแต่โทษคนอื่น
มัน แม่นครับมันเห็นความบ่ดีของเจ้าของหลายแรง
<chuckles> เลยเกิดโทสะไง <chuckles>
จนถึงได้หลุดปากกับลูกว่าพ่อนี่บ่แม่นคนดีเด้อแต่ว่าพ่อเป็นคนที่ว่าพยายามสิดีซื่อๆ
เออ เออ
พ่อที่พยายาม
ต่อไปพ่อจะเป็นคนเพียรดีแล้วนะ <chuckles> เออ
<laughs> มันเห็นจั่งซั้นเลยครับอาจารย์แล้วก็แต่เพียงแต่ว่าซุมื้อนี้ทุกข์มันสิบ่หลายคือสมัยก่อน สมัยก่อนนี่เก็บมาหมดเลย
ถูกต้อง อา
ซุมื้อนี้ทุกข์นี่แก้ตัวใดบ่แก้แก้ได้บ่ภาษาชาวบ้านผมเตะถิ้มเลยผมวางเลยผมบอกลูกคือกันเอาจิตเราไปไว้เหนือปัญหาทุกอย่างแก้ตัวใดแก้ได้แก้เลยตัวใดแก้บ่ได้วางเลย
อา แม่น ปัญหากับปัญญาพลิกซ้ำนี่ แต่ก่อนมีแต่ปัญหา
ครับผม
ปัญหา ปัญญาก็พลิกส่ำนี้ มันก็บ่ได้ไปอยู่ไกลอะนะ
โอ้ทุกข์แรงครับอาจารย์เอามาหมดเลยปัญหาอิหยังต่างๆ
อืม ขาดทุนมากเลย <chuckles>
แก้บ่ได้ก็เพียรสิไปแก้มันอยู่ซั้นนะครับ
คำว่าขาดทุนไม่ใช่ว่าขาดทุนในทรัพย์สินเงินทองนะ ขาดทุนในอารมณ์
แม่นครับ
ขาดทุนความสุขอะนะ แทนที่มีเงินมีทองมีหน้าที่งาน
ครับผม
การงานดีไปมันน่าสิสุขกว่านี้นั่นนะ
ครับผม
เห็นนะ เป็นมนุษย์ขาดทุนโดยส่วนมากตอนเนี้ยที่ไม่มีธรรมะ <chuckles>
ก็เลยว่าคือเราพยายามตามคำสอนพระพุทธเจ้านี่ผมมองว่าการพัฒนาผมมันค่อยๆไปเหมือนกับก้าวมด
อืม
เพราะว่าผมสังเกตว่าเป็นหยังซุมื้อนี้ผมจะบ่ห่วงลูกบ่ห่วงแม่บ้านบ่ห่วงหลานบ่ห่วงธุรกิจ
วางผัสสะเด้ มาอยู่นี่แหละนะ มาอยู่ตรงกลาง <chuckles> เออ
แม่นแม่นครับ ผมก็บอกกับเขาเลยว่า
แต่สิยึด อืม
ตั้งแต่มาอยู่บ้านสวนนี่สิบ่ค่อยห่วงเด้อลูกหลาน
อืม
แต่ว่าเวลาเขามีปัญหาหยังช่วยเขาแก้เต็มที่
เขาพร้อมเต็มที่
แต่ว่าแก้เต็มที่คือแก้ได้แก้ได้นะครับแก้บ่ได้ผมว่างเลย
แม่น แม่น
แล้วผมบ่เอาใจไปห้ำฮ้อนกับมันเลย
เออ
คือแต่ก่อนมันบ่เป็นจังซั่นครับอาจารย์ อุ้ยมันแบกมาตั้ง
โอ้ย
ถ้าผมบ่ได้ไปบวชในสายวัดป่าตอนอายุ40กว่าตอนหนุ่มบ่เคยบวชนะครับ
อืม
ก็ซ้ำว่าบ่ได้เกิดเด้ครับ
บ่ <chuckles>
แต่ว่าเพียงแต่ว่าบวชแค่21มื้อตอนนั้น
บ่ได้เกิดพุทธะเนาะ
แม่นครับผมก็ฮู้แต่ว่าไปทำบุญซื่อๆครับแต่ก่อน
เกิด เออ
บัดนี้พอผมมาฟังยังมาฟังคำเทศน์ของพระอาจารย์นี่คือเฮาน้อมมาทางนี้อยู่แล้วพอฟังปุ๊บนี่มันสิแบบเอ๊ะมันคือฟังง่ายมันคือเข้าใจง่ายมันคือฟังแล้วมันคือเย็นอหย่างประมาณนี้ครับ
อา ทางสายกลางที่เรียบง่ายแต่ในขณะนี้ถูกปรุงแต่งไปให้สลับซับซ้อนยุ่งยากเราสร้างกลไกขึ้นมาเอง
ครับ ครับ ครับ
น้ำที่ดีที่สุดคือน้ำเปล่าแต่เราไปพอใจน้ำส้มน้ำหวานเป๊ปซี่โคลา
ครับ
ซู่ซ่า ตอนนี้เจอทางตันแล้วเพราะมีผลข้างเคียงเบาหวานกินสุดท้ายก็ต้องมากินน้ำเปล่า
แม่น แม่นครับ
วิปัสสนาญาณคือน้ำเปล่า สิ่งเหล่านั้นคืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ความซู่ซ่าในการภาวนาแต่สุดแล้วก็คือญาณที่บริสุทธิ์คือน้ำเปล่าที่ต้องมาดื่มเช้าเย็นที่ต้องมาหล่อเลี้ยงร่างกาย
ครับ ครับ
วิปัสสนาญาณคือน้ำเปล่า ไม่มีแต่มีอยู่มีแล้วก็หามีไม่
ครับ ครับ
ดังนั้นธรรมะอยู่กับทุกคนแต่เราเล่นเลยไปกลับมากินน้ำเปล่าค่อยคิดไปค่อยนั่นไปบริหารร่างกายไป
ครับ นี่แหละครับก็พยายามอยู่กับปัจจุบันนะครับ
พระโสดาบันทุกข์หายไป 30%
ครับผม
เห็นการเกิดดับ
ผมสิพยายามบอกว่าคือมันพยายามแหละคือพยายามตัดอดีตกับอนาคต
ถูกต้อง
พยายามอยู่กับปัจจุบันจังซี่
พระเถกรัตตสูตรขึ้นต้นก็บอกเลยบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ววงเล็บด้วยอาลัย
ครับ ครับผม ครับ
และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงเห็นไหมพระศาสดาให้เรางดอดีตปิดอนาคต
ครับ ครับ
บุคคลใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง
ครับผม
ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขา ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้แล้วเรามาขยายความทำอะไรทำเฉพาะหน้าที่แจ่มแจ้งถึงต้องให้เพิ่มพูนเพ่งเพียร ทำเฉพาะหน้าคือเมื่อใด ที่เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนั่นแหละ
ครับผม
แม้จะเสี้ยววินาทีแวบเดียวเห็นว่าเวทนาไม่ใช่เราผัสสะโทสะไม่ใช่เราทุกอย่างไม่ใช่เรานั่นแหละคือทำเฉพาะหน้า
ครับ
ควรพอกพูนเพ่งเพียรอาการเช่นนั้นไว้ให้เห็นให้มันว่าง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  ทวีคูณขึ้น
ครับ
เสี้ยวเดียวถ้าเห็นสังขารเกิดดับประเสริฐกว่าอยู่100 ปี นี่คือพระศาสดาเน้นให้เราเห็นขันธ์ห้านี่ว่าไม่ใช่เรา
ครับ
คำว่าทำเฉพาะหน้าคือเห็นขันธ์ห้าเป็นอนัตตา เห็นขันธ์ห้าไม่เที่ยงเห็นขันธ์ห้าเป็นทุกข์ แม้จะเสี้ยวเดียววินาทีแวบเดียวนั่นแหละคือทำเฉพาะหน้า
ครับ ครับ
เนี่ยมันก็อยู่เฉพาะหน้าเราหมดในขันธ์ห้านี่แต่เราเห็นเป็นตัวตนหมดเลยแต่ถ้าเมื่อใดบุคคลนั้น
ครับ
เห็นธรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเฉพาะหน้าว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ดูลมหายใจไงเห็นลมเป็นของว่างว่างเปล่าปุ๊บนั่นแหละ ทำเฉพาะหน้าลมนี้คือกายกายไม่ใช่เราเราไม่ใช่กายเป็นธาตุอย่างหนึ่งควบคุมไม่ได้ มีเกิดดับ ทำเฉพาะหน้ารู้สึกที่กายรู้สึกที่ลม ดูอารมณ์ดูจิตเห็นสภาพธรรมเกิดดับ
ครับตอนนี้ที่ซอยได้ก็คือพยายามอยู่กับลมครับอาจารย์เพราะว่าคือถ้าบ่อยู่กับลมนี่ผมก็สิยากแน่แล้วผมเป็นคนที่นอนหลับยามเว็นบ่ได้นอนได้ยามคืนยามคืนต้องนอนหลับกับพุทโธเท่านั้นถึงสิหลับได้ ลองบ่กำหนดเบิ่งบ่หลับครับเป็นคนที่นอนหลับยาก
นะ อานาปานสติลมหายใจนี่คือที่หลบมาร
ครับ
ลมหายใจเป็นความว่างเป็นอากาศธาตุราคะโทสะโมหะตั้งไม่ได้
ครับ
แต่ตั้งไว้ที่กายมันยังมีชอบมีชังมันเป็นรูปหยาบทำไมถึงเอาไว้ให้ที่ลม
ครับ
ทำไมเสี้ยวหนึ่งที่รู้ลมถึงมีอานิสงส์มาก
ครับ
ก็เพราะว่าในเสี้ยวหนึ่งที่รู้ลมนั้นมันว่างมันวางอัตตาตัวตนหมดเลยปล่อยวางเสี้ยวเดียวนะก็ต่อเสี้ยวไปเป็น10เป็น20ได้
เว้ามามันแฮ่งแต่เฮ็ดให้เรานี่อยากอยู่ในร่มคือ
นั่นแหละ
เอะอะผมเข้าร่มเข้าร่มเลยนะครับ
แล้วก็ทรงยืนยันด้วยว่าบุคคลใดที่ดับไปกับลมหายใจ จะมีความสว่างเป็นที่ไปหาใช่ความมืดไม่ อันนี้รับประกันจากพระพุทธเจ้าราหุล บอกว่าราหุล ถ้าใครมีสติอยู่ที่ลมหายใจและดับจิตไปกับลมหายใจนั้น
ครับ
จะมีความสว่างเป็นที่ไปคำว่าไม่สว่างหามีไม่อย่างน้อยก็สุคติแหละ
เพิ่น แนวคำเพิ่นเป็นคำเดียวเนาะครับเนาะคำหนึ่งบ่เป็นคำสองเพิ่นตัดคำใดมันสิมีการเปลี่ยนแปลง
แม่น แม่น นั่นแหละยืนยันแล้วได้ว่าจะมีความสว่างเป็นที่ไปสว่างก็สุคติ
ครับ ครับ
สวรรค์ชั้นไหนชั้นไหนอริยเจ้าชั้นไหนก็ว่าไปแต่เป็นทางสว่าง
ขนาดเพิ่นเองเพิ่นก็ยังบอกว่าสมัยเพิ่นเป็นพระโพธิสัตว์เพิ่นก็ยังอยู่ในอาณาตลอดแม่นบ่ครับ
นี่ลม แม่นอยู่ที่ลมหายใจมีสติ
ผมก็เลยว่าเอ้ยผมมีกำลังใจในการที่ว่าเวลามีหยังผมก็สิพยายามเข้าร่มเข้าร่ม
ขนาด
ครับ
พระโพธิสัตว์ยังอยู่ในลมแล้วเราปุถุชนจะไม่อยู่เหรอใช่ไหมบารมีก็มีไม่มากทุกข์ก็มียิ่งมีมากยิ่งต้องอยู่ให้มาก
ครับ ครับ ตอนนั้นผมศึกษามาเป็นระยะนะครับอาจารย์ผมคือผมบ่ได้เร่งแต่ว่าผมก็บ่ได้ลดผมบ่ได้ทิ้งนะครับเทื่อหนึ่งผมสิไปตายอยู่นาผมไปพาลูกชายน้อยไปเพิ่นเอาปุ๋ยไปใส่นา60กระสอบผมสิไปเบิ่งก็ซื้อปกติจ้างเขานะ
อืม อืม
บัดนี้ตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องแพ้โควิดฉีด3เข็มเนาะครับ
อืม
ผมบ่เคยแพ้แดดนะครับเฮ็ดงานผมสู้แดด
อ๋อ
แต่ว่าตอนหลังนี่มันมีปัญหาเรื่องฉีดโควิดในตัวผมนะครับ
อืม
บัดนี้สิไปตายอยู่หน้าสันกำแพงน้อยอยู่ทางเขาสีเกตนะครับ
อืม
ผมเบินจากพื้นหน้านี่ขึ้นมาทั้งโน่นนะ ผมก็นั่งลงเลย
อืม
บัดนี้ผมก็กำหนดพุทโธนะครับเพราะว่ามันคนปฏิบัติเนาะครับเนาะ แต่ว่าพระอาจารย์ฮู้บ่ครับว่าผมกำหนดได้แค่พุทเข้ากับโธออกสิกำหนดต่อบ่ได้ครับ
อืม
มันเห็นจิตมันเห็นจังซี่ครับโทษนะครับ ลมหายใจผมมันถูกบังคับแบบนี้ครับ
อืม
ค่อยๆบังคับลงจังซี่ แต่เฮาสิทานมันบ่ได้เด้ครับ
อืม
แต่เฮารอให้ลมมันค่อยๆดับลง
อืม
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือเห็นแบบนี้เห็นชัดนำ เห็นแล้วที่นี่ผมบ่ได้อึดอัดผมบ่ได้ดิ้นรนเพราะว่าคือมาในสายภาวนานะครับ
เบิ่ง
ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆมันไม่ได้อึดอัดมากมายแต่ว่าเราไม่สามารถไปทานได้เพราะบ่ได้ปุ๊บผมก็เลยจำได้ว่าหลวงปู่เจียเพิ่นเคยบอกว่าให้รัวพุทโธนะครับคิดเอานะครับ
เออเออ
จิตผมมันก็คิดพุทโธพุทโธพุทโธจังซี่นะแต่ว่าขณะก็เห็นลมมันกำลังสิดับ
อืม
บัดนี้มันกำลังมันลงมาจนสิปิดขนาดนี้นะครับอาจารย์ ลูกชายผมก็เห็นแต่ว่าผมเอิ้นลูกชายบ่ได้แต่ผมบ่เอิ้น
เออ
ผมก็เบิ่งลม เพราะมันสิปิดบัดนี้สัญญามันขึ้นมาจังได๋มันบอกว่าหมอเคยบอกว่า ถ้าสิสิ้นลมนี่ให้กระตุ้นหัวใจตัวเอง
อืม
ผลจะมีสองอย่างคืออย่างหนึ่งคือตายไปเลยอย่างที่สองคือกลับมา
อา เกิดอา
แต่ผมบ่ได้ตั้งใจสิใส่สัญญาตัวนั้นเด้ครับแล้วผมบ่ฮู้ว่ามันขึ้นมาได้จังได มันขึ้นมาผมกระตุ้นมามันก็สว่างทั้งอันนี้เลย
อ๋อไปต่อได้อีก <chuckles>
บัดนี้ก็เลยพอมาศึกษาถึงตอนนี้แล้วฟังพระไตรปิฎกฟังพระอาจารย์มาแน่นอน ผมก็เลยคิดย้อนหลังไปว่า ถ้าตอนนั้นผมฮู้คือนำมื้อนี้นี่ ผมสิบ่ใส่สัญญาตัวนั้น
อืม
ผมสิปล่อยให้ลมมันดับไปเลยดับกับลม เพราะว่าผมเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าที่เพิ่นเคยบอกคนที่อยู่ในอานาปานสตินี่
<chuckles>
ผลคือถึงอมตะแห่งธรรม
อืม
อย่างต่ำอนาคามี
อืม
ผมก็จำมานานแล้วล่ะครับ
อา
แต่ว่าก็เป็นการจำมาแบบเล่าๆสินะครับอาจารย์
อืม
แต่บัดพอมาฟังหลายๆตอนหลังพอฟังครูบาอาจารย์แน่ฟังก็เลยคิดเอาเองว่า ถ้าฮู้มื้อนั้นนี่ผมสิบ่ใส่สัญญาตัวนั้น เพราะว่า
<chuckles>
มันจะดับลงแบบว่าคือเรา บ่สามารถทานมันได้ผมก็เลยได้ฮู้ว่าที่ครูบาอาจารย์บอกว่าปฏิบัติเด้อปฏิบัติเด้อเวลาสิตายมาธาตุขันธ์สิแตกนี่มันไปสู้บ่ได้เลยเพิ่นว่านะครับ
อืม
ครั้งแรกในชีวิตที่ว่าผมสิตายแล้วผมกลับขึ้นมาแต่ว่าสัญญาตัวนี้ยังเกิดขึ้นมาหรือว่าเฮาบ่ทันถึงคราวนี้นะบ่อาจารย์นะครับ
บ่ทันเบิดเชื้อต้องมาดับมันซะก่อนคันดับตอนนั้นไปอนาคามีได้มันก็บ่สมแก่เหตุ
ทราบอยู่ครับ ครับผม
ที่พระคุณเจ้าตรัสนั่นคือสมัยก่อนนี้แต่ผู้ได้ฌาน
แม่นครับผม
พื้นฐาน
เพราะแต่ก่อนมีแต่ผู้เพิ่นแบบว่าเพิ่นครับ
แม่นพระโคนะเพิ่นก็ได้สมาบัติ
ครับ
เพิ่นป่วยพระศาสดาไปบอกก็ได้อรหันต์นะพื้นฐานมันต่างกันคำตรัสนั้นจริง
ครับ ครับ
แต่นั่นคือสูตรของคนนั้นแต่สูตรของเรากิเลสยังเต็มอยู่ไงความเป็นจริง
แม่นครับ แม่นกิเลสมันหลาย
ก็ว่ากับอาจารย์มันยังมีอยู่มันดับตอนนั้นมันก็บ่ได้ไปชั้นที่3เด้
ครับผม แม่นครับ
แม่นบ่ถ้าไปก็โกงสิ
คือ
เออ <chuckles>
คือแต่ว่าเหตุลึกๆกว่านั้น ก็บ่ได้มุ่งหมายตัวนั้น
เออ
เหตุลึกๆนี่ที่ว่าบ่อยากอยู่อีหลีนี่คือมันเห็นความทุกข์
อืม
เห็นความทุกข์มาหลายนะครับอาจารย์
ทุกข์ก็บ่ว่าหนีดับไปต้องมาปฏิบัติดับให้มันผ่านกระบวนการต้องมาเรียนรู้ตั่วถ้าสิถูก
แม่นครับ เห็นจนเบื่อว่า
อา มันสิกลายเป็นกลับไปยินดีในความตายตอนนั้นเดะนี่
เหมือนกับ แม่นบ่ครับ
แม่นที่ฟังๆว่ามันยังเสียดายตอนนั้นอยู่คันไปสิไปพู้นบ่มันยังบ่เป็นความจริงอะเนาะคือความจริงยังมีอยู่ต้องมาชดใช้
อันนี้
ถ้าอันนั้นสัญญาจั่งสิบ่ขึ้นมาดอกมันต้องสว่างไปเลยนั่นนะ
ครับผม
อีกอย่างมันยังมีผู้เบิ่งอยู่เดะยังมีผู้เบิ่งผู้ดับอยู่
นี่ที่ครับ
มันต้องว่างกว่าหั้นมันต้อง
ครับ
กำหนดได้กว่าหั้นดับได้
ครับครับโทสะจะดี
โทสะไม่ใช่เราเราไม่ใช่โทสะ
ครับผม
ว่างปล่อยเบิ่งมัน คือเบิ่งงูพิษนี่แต่ก่อนนี่เราไปเป็นงูพิษไปเป็นพิษ
ครับ
ไปถือพิษหรือเป็นงูพิษซะเองบัดนี้เบิ่งงูเห่าแต่ว่าอย่าให้มันกัด
ครับ ครับ ครับ
ให้มันคุ้นชินต่อไปต่อมามันก็ เอาออกได้
ครับผมมาพิจารณาตอนหลังผมก็ว่าเอ๊ะว่ามันมีสุขมีทุกข์บัดเบิ่งซะแท้มันก็มีแต่ทุกข์น้อยกับทุกข์หลาย สุขจะอยู่หม้องไหนผมก็พยายามคิดถึงความที่ว่าผมเป็นมานะว่า
ตามประสบการณ์ของอาจารย์ละได้ด้วยญาณปัญญาคือการเห็นโทษเดะ
ครับ ครับผม
อันนี้โทษ หูเขาก็ไปเพ่งอสุภะไปนี่มันเป็นการลบไปเอาอย่างหนึ่งมาต้านอย่างหนึ่ง
แม่นบ่ครับ
แต่ถ้าเราเห็นโทษในราคะที่พระศาสดาทรงแสดงมันถึงสิละได้ เห็นโทษในโทสะมันจะสิละได้
แม่นครับ
ตัวนี้เป็นปัญญาได้จังสิเห็นได้
ครับ
เชื่อโลดทุกคนแต่ฮู้ว่าไฟร้อนต้องบ่อยากจับนะ
ครับ
ฮู้ว่างูพิษเราต้องบ่อยากเข้าใกล้
ครับ
เห็นโทษพิจารณาเห็นโทษในสติปัฏฐานให้พิจารณาเห็นโทษ ของอารมณ์ของการเกิดดับของราคะโทสะโมหะ
ครับ
ว่ามันเสียดแทง
ครับ
ก็สิละได้ตัวนี้คือปัญญาบ่ได้ใช้น้ำหนักมากซ้ำบ่ได้ออกแรงหลาย
ต้องมุ่งมาทางการเห็นอนิจจสัญญาเนาะครับเนาะ
แม่นสัญญา10มันเริ่มจากอนิจจสัญญานั่นล่ะ
ครับผมเดี๋ยวสิพยายามต่อไปครับเพียรต่อไป
เพียร <laughs> น้ำมันเต็มถังแล้วคือเพียร
เราก็คงสิรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ก่อนครับถ้ามีโอกาสก็จั่งสิได้มา
บ่แม่นรบกวนได้ผลยอดปัญญาได้ต่อยอดได้เป็นปฏิสันถานให้เราเทพเทวดาให้ พระธรรมของพระศาสดามีการสนทนาขึ้นหม้องใดสนทนาธรรมสิสว่างในธาตุในขันธ์ในสถานที่แห่งนั้น
ผมถือว่า
นี่คือบูชาวิสาขาในมื้อนี้
ก็ถือว่าเป็นบุญหลายอยู่ครับเพราะว่าผมคือผมไปไสก็สร้างอย่างผมมาหาพระอาจารย์ผมได้ฟังธรรมนี่ผมถือว่า มันเป็นมงคลสูงแห่งในชีวิตผม
นี่หน้าที่ของภิกษุหน้าที่ของพระอาจารย์แต่มีความสุขในการให้และก็เป็นธรรมที่บริสุทธิ์นำ
ครับ ครับผม
ไม่ได้นัดหมาย ไม่ได้ วางโปรแกรมล่วงหน้า สองแล้วมื้อนี้สองคนนะสองคู่สองทีมนะมื้อเช้ากับวรินทร์
เพราะว่า ยังเคยจำได้ที่คำพุทธเจ้าเพิ่นว่าไปเฮ็ดบุญหม้องใดก็สร้างแต่บ่ได้ฟังธรรมก็ถือว่าเป็นบุญที่ยังบ่ทันบริบูรณ์บ่ทันแล้วอะไรว่า
คือได้บุญแต่ยังไม่มีอานิสงส์
ครับผม
ได้บุญมากแต่ยังไม่ได้อานิสงส์มาก อานิสงส์นี่คือผลจากบุญเฮาไปละความตระหนี่ละโทสะโมหะเนี่ยนะวันนี้ทั้งได้บุญมากทั้งได้อานิสงส์มาก
ครับ ครับผม
แต่ที่เขาทำส่วนมากเขาได้บุญมากแต่อานิสงส์น้อย
ครับผม
อานิสงส์คือการละโมหะโทสะน่ะมันยังน้อย
ครับผม
ดังนั้นบุญที่ได้บุญมากอานิสงส์มากคือบุญที่ฟังธรรมแล้วลงมือเพียรกระทำตอนไหนบ่แม่นกลับไปนั่งอยู่บ้านตอนนี้ล่ะทำความเข้าใจ
ครับ
ปฏิบัติธรรมคือเพียรทำคือเพียรทำความเข้าใจให้เห็นตามความเป็นจริง
ครับ
ว่าผัสสะทั้งสองอย่างมันอันตราย
ครับ ครับ
ทั้งบวกทั้งลบนั่นให้มันอยู่ตรงกลาง
ครับ
ไม่ติดฝั่งซ้ายไม่ติดฝั่งขวา จิตก็จะล่องลอยไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่สมุทรปราการทะเลคือพระนิพพาน ไม่จมลงคือไม่ศีลวิบัติ
ครับ
ไม่ติดฝั่งซ้ายคือชอบใจไม่ติดฝั่งขวาคือไม่ชอบใจไม่ขวางคลอง
ครับ
ไม่ยินดีในเทพตัวใดตัวหนึ่งในอมนุษย์ก็จะไป
ครับ
ตามทางสายกลาง
ผมนี่แหละผมมาพระอาจารย์เวลาเทศน์ออกมานี่คือพระอาจารย์สามารถรู้แล้วก็ตอบได้หมดแต่ว่าเวลาเน้นออกมาเน้นในเรื่องของปัญญาในเรื่องของวิปัสสนานี่ซึ่งมันเป็นเน้นในเรื่องของความแจ้งจริงๆนะครับ
ต้นไม้หนึ่งต้นเอาแต่เพราะแก่นไม่ต้องไปบรรยายกิ่งก้านสาขาดอกใบเปลือก
ผม ครับผม
อะไร
ครับ บางทีผมฟังตอบเรื่องนรกสวรรค์ตอบหยังตอบได้หมดตอบให้เขาได้รู้สินะครับแต่บัดเวลาพระอาจารย์แท่งออกมาแท่งในเรื่องของปัญญาในเรื่องของวิปัสสนาครับ
แก่น
ผมก็เลยว่ามัน มันก็หายากอยู่นะครับหายากอยู่ครับเพราะว่าแล้วก็เป็นคำที่ฟังง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนำจังซี่นะครับ
ธรรมะเรียบง่ายดังทางสายกลาง
ครับผม ก็เราเป็นคน
พิธีไม่ต้องมาก
ก็ตั้งใจมากครับไป
ตั้งใจให้ เต็มใจให้
<laughs>
พระสังฆขอให้การสนทนานี่จงเป็นอานิสงส์ถึงองค์พระศาสดาบูชาพระพุทธองค์โดยการปฏิบัติในวันวิสาขาว่าด้วย การเกิดประสูติตรัสรู้ ตัดโมหะโทสะที่เรารู้แล้ว
ครับ
มาอยู่กับผู้รู้แล้วก็ให้สิ่งนั้นนิพพานไปดับโมหะโทสะไปไม่พานตนเองไม่พานคนอื่นขอให้พานพบพระนิพพานในองค์พระศาสดาอนุโมทนา
สาธุ
จาตารโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขอสัพพะมงคลจงมีแด่ท่านขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขอความสวัสดีความโชคดีความสำเร็จทั้งหลายจงมีแด่ท่านตลอดกาลชั้นนั้นทุกเมื่อเทอญ
หลังจากที่ได้เว้าเรื่อง เฉียดตายให้พระอาจารย์ฟังก็ได้รู้ว่าเจ้าของก็ยังไปติดอีกอยู่
แม่นมันอะไรมันอะไรเพิ่นบ่ให้อะไรเด้อดีตของเทศจบว่าอดีตเขาผ่านไปแล้วอย่าอะไรนะ
ตัวนี้คือผลดีที่ได้ฟังมื้อนี้นะครับตัวนี้เนาะ
นี่ไปเสียดายตายตอนนั้นอยู่ คือมันต้องตายโดยพื้นฐานของศีลสติปัญญาบ่แม่นบืนตายจนฉีดยาบ่ได้สิไปอนาคามี